ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา
ជំរាបសួរចាអលោកលោកស្រីនាងកញ្ញាទាំងអស់ជាទីគោរពនិងជាទីស្រឡាញ់สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้ดิฉันรองศาสตราจารย์ประยูร ทรงศิลป์ผู้ดำเนินรายการภาษาเขมรในชีวิตประจำวันก็ได้กลับมาพบกับท่านผู้ฟังอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะพร้อมๆกับจะนำผักนะคะมามอบให้กับท่านผู้ฟังนะคะในทุกครั้งไปผักที่จะนำมามอบให้กับท่านผู้ฟังในวันนี้เป็นผักสลัดค่ะ อาจจะใช้ใส่ในอาหารประเภทยำนะหรือว่าลองจานตกแต่งอาหารให้สวยงาม ผักที่จะมอบให้กับท่านผู้ฟังในวันนี้ก็คือผักกาดหอมนะคะ คำว่าผักกาดหอม ก็คือสลัด สลัด หรืออาจจะพูดให้เต็มยศเลยนะคะก็บอกว่าบอลแล อ่าบอลแลสลัดจะเติมคำว่าบอลแลที่แปลว่าผักไปข้างหน้าก็ได้นะคะก็คือผักสลัดนั่นเองนะคะ คำว่าสลัด สลัดเนี่ยเป็นคำทับศัพท์จากภาษาอังกฤษนั่นเองนะคะนะคะ ถ้าจะบอกว่าผักกาดหอมอยู่ในตู้เย็น อ่าผักกาดหอมกาดหอมอยู่ในตู้เย็นก็พูดว่า สลัดនៅក្នុងទូទឹកកក สลัดនៅក្នុងទូទឹកកក หรืออาจจะบอกว่าបន្លែសាឡាត់នៅក្នុងទូទឹកកក បន្លែសាឡាត់នៅក្នុងទូទឹកកក ผักกาดหอมอยู่ในตู้เย็นนะคะ ประโยคที่บอกว่าแม่ใช้ลูกไปซื้อผักกาดหอม แม่ใช้ลูกไปซื้อผักกาดหอม ម្ដាយប្រើកូនទៅទិញបន្លែសាឡាត់ ម្ដាយប្រើកូនទៅទិញបន្លែសាឡាត់ แม่ใช้ลูกไปซื้อผักกาดหอมนะคะ ถ้าจะบอกว่าเอาผักกาดหอมมาให้ฉันด้วย อ่าเอาผักกาดหอมมาให้ฉันด้วย ยกបន្លែសាឡាត់អុយខ្ញុំមកផង យកបន្លែសាឡាត់អុយខ្ញុំមកផង เอาผักกาดหอมมาให้ฉันด้วยอ่า หรือจะถามแม่ค้าว่า มีผักกาดหอมขายไหม เมียนបន្លែសាឡាត់លក់ទេ เมียนបន្លែសាឡាត់លក់ទេ บอกว่าเขาชอบกินผักกาดหอม กวดเจ้าจัดย้ำបន្លែសាឡាត់ กวดเจ้าจัดย้ำបន្លែសាឡាត់ อ่าเขาชอบกินผักกาดหอม คำว่าสลัด อ่าสลัด อ่า มักจะนิยมพูดกันมากกว่าที่จะใช้คำว่าบอลแลสลัด อาจจะยาวไปนะคะเวลาพูดก็พูดสั้นๆนะคะ อย่างบอกว่าผักกาดหอมเป็นผักสด เขาจะบอกว่าสลัดเจียบอลแลสระ ซาลัดเจียบแลสรอ นะหรืออาจจะพูดให้เต็มๆว่า บแลซาลัดเจียบแลสรอก็ได้นะคะท่านผู้ฟัง วันนี้ท่านผู้ฟังได้เรียนรู้คำว่าผักกาดหอมนะคะผักกาดผักกาดหอมออกเสียงว่า ซาลัด ซาลัด หรือบอลแลซาลัด วันนี้เวลาของรายการก็ได้หมดลงแล้วอีกครั้งหนึ่งนะคะท่านผู้ฟังโปรดติดตามรายการของเราในตอนต่อไปนะคะจะมีผักอะไรมามอบให้กับท่านผู้ฟังอีกต่อไปค่ะ จ้ามโกรุปเลีย
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา